ร่างทรงเป็นสื่อหรือตัวกลางของอำนาจเหนือธรรมชาติในการติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ ร่างทรงสมัยเริ่มแรกเป็นผู้หญิง ในประเพณีภาคอีสานเรียกร่างทรงว่านางเทียม ร่างทรงมีรากเหง้ามาจากการนับถือผี ในอดีตเกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติมากมายที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ และเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น มนุษย์จึงต้องบูชาผ่านพิธีกรรมที่สืบทอดกันมา จึงเกิดการติดต่อสื่อสารระหว่างมนุษย์กับผีผ่านร่างทรง เพื่อให้วิญญาณชี้แนะ แก้ไขปัญหา รักษาอาการเจ็บป่วยที่กำลังเผชิญให้ผ่านพ้นไปได้